เจอของดีอีกแล้ว โอ้ย เรียบร้อย กินไม่ได้แล้วทุกคน หมดแล้ว ถ้ามีตัวมาล้องอ่ามาแล้งกินแบบนี้ แสดงว่า เป็นเห็ดที่ทานได้นะคะ ทุกคน ให้สังเกตดูเนาะ ถ้าใครไม่รู้จักวิธีการไปเก็บเห็ดเนาะ ให้ดูแบบนี้เด้อเพื่อนๆ อันนี้คือเห็ดปวกเนาะจ้ะ อันนี้คือเห็ดปวกนะคะ ทุกคน เมื่อวานนี่คือบ่เห็นว่ะ มันกินบ่ได้แล้ว นอนจ่อหมดแล้วจ้ะ อืม ก็สิมีอ่า ตัวแมลงเล็กๆนี่แหละมาช้อนไชมากินเนาะจ้ะ กินไม่ได้หรอก กินบ่ได้ กินบ่ได้จ้ะ กินไม่ได้ มื้อนี้ข้อยเข้ามาสวนมาเบิ่งงัวว่าซั่นว่า แต่แต่ว่าตัวนี้เป็นจั่งใดนี่ มันเลยว่าสิย่างลงคลองไปหาเก็บผักกูดว่าซั่น พู้นน่ะ โอ้ย เจ้าของเพียบเลยพู้นน่ะ เฮ็ดได้มันสิกินได้ เจ้าของเพียบเลย เจ้าของเพิ่นน่ะพู้นน่ะ กินบ่ได้ดอกพี่น้องจ๋า เอาให้เขากินซะเนาะ ที่กินได้อยู่ตินี่ เจ้าของขึ้นหม้องเก่าที่เก่าที่เดิม ข้างคอกงัวคือเก่า เมื่อวานข่อยคือบ่เห็นวะ ข่อยก็มา โอ้ ข่อยบ่ได้มายามมื้อแลงเนาะ ข่อยมายามมื้อเช้า บ่ได้ย่างมาหม้องนี้ เรียบร้อย เสียดายจังเลย เอาไว้ให้เขาอั่น มีเชื้ออยู่หม้องนี้ ให้เขาขึ้นอีกต่อไปเนาะจ้ะ มันก็สิขึ้นอยู่บริเวณนี้แหละทุกปีเนาะ อยู่ในสวนเขาเองเนาะ อยู่ข้างคอกวัวนะคะเพื่อนๆ เขา อ่า ย่อยสลาย แล้วเขาก็สิขึ้นของเขาอีก เขาก็สิมีเชื้อ มีสปอร์อีหยังของเขาอีกอยู่นี่เนาะจ้ะ ก็สิขึ้นอีกต่อไปเนาะ แต่เราบ่อั่นทำลายเขาหมดเนาะ บริเวณนี้แม่นหมดเลยนี่ นี่ บริเวณนี้แม่นหมด เขาสิขึ้นหมดแถวนี้จ้ะ ขึ้นหมดเลยนี่ ขึ้นไปหมดเลย อยู่ข้างคอกงัวเขาเนาะ ขึ้นไปหมดเลย เสียดาย อันนี้เห็ดปวกดำเนาะจ้ะ เห็ดปวกคิกหรือว่าเห็ดปวกดำภาคอีสานเนาะ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกหยังบ่รู้เนาะ หรือว่าเห็ดปวกหวานเนาะจ้ะ เอาไปเฮ็ดกินหวานหวานเลยพี่น้อง แถวนี้ขึ้นหมดเลยจ้ะนี่ ที่ได้รอบก่อนก็ได้อยู่บริเวณนี้แหละ อยู่บริเวณนี้แหละ ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่พี่น้อง ข่อยว่าสิลงไปหาเก็บผักกูดในสวนซั่นเด้ ว่าสิเอาไปลวกกินกับน้ำพริกกับหยัง ก็เลยย่างมาพ้อเห็ดซั่นดอก ไป ไปเก็บผักกูดต่อคันซั่น กูดก็อยู่ในไร่ในสวนเจ้าของนี่ล่ะ กินกับป่นกับแจ่ว เอาไปลวก เอาไปยำเฮ็ดได้หมดซุแนวแหละจ้า ได้หลายเมนูเนาะ ผักปลอดสาร ผักบ้านๆ อยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ มีแต่ยอดงามๆดิ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้ก็คือยอดผักกูดนะ นี่ พุ่นแม่นหมดพุ่นมีแต่ยอดงามๆ มีแต่ยอดสวยๆนะ แม่นหมดละจ้ะ แถวนี้ใช่มันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอตัวเก็บผักกูดให้มันแล้วกันเด้อเพื่อนๆ มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ เก็บผักก่อน